จังหวะนี้พบพล โอ้ย เอาจังหวะนี้ยังไงครับ อ๋อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน โอ้ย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 ตอนนี้สถานการณ์
แฟนบอลนะครับแฟนบอลนะครับแฟนบอลไม่ต้องลงนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้ครับ
โอเคพี่เสื้อดำโอเค
โอ้ใจเย็นก่อนครับ
พี่เสื้อดำโอเค
โอ้ตอนนี้แฟนบอลอย่าลงนะครับ
ห้ามลงนะครับ
โอ้ยโอ้ยเอาเจ้าที่สนามช่วยหน่อยครับ
ขอความกรุณาด้วยนะครับ โอเค
โอ้โหเกมเดือดครับคุณผู้ชมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไล่เขาให้
ไม่อยากจะเชื่อเลยผมพากย์ฟุตบอลมาทั้งชีวิตเนี่ยเป็นร้อยๆนัดนะครับ
ผมพี่เชิญครับ
ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเกมฟุตบอลมันย่ำแย่ได้เพราะกรรมการนะครับ
เดี๋ยวผมไล่ให้
มันแย่มากครับนัดเนี้ย
ได้
มัน
ครับ
เอาครับเดี๋ยวรอดูเลยครับ
ได้ครับได้
บทลงโทษเพียบครับนัดนี้ครับ แล้วอาจารย์ชัยยานะครับ
โอเคได้
คุณรู้ตัวไปด้วยนะว่าวันนี้คุณตัดสินได้ห่วยแตกมากครับ คือมันทำให้เกมฟุตบอลนี่มันสู้กันด้วยความ แล้วสตาฟที่มากระโดดถีบน้องปุ๊กปฏิภาณเนี่ยต้องบอกว่าคุณไม่มีความเป็นมืออาชีพครับ คุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ครับ
ผมเชิญทางนี้ส่วนพี่ๆสามคนรบกวนครับเดี๋ยวเรากลับที่ได้ครับ
ไอ้เชียร์ฝั่งนู้นเลย เนี่ย
ได้ครับโอเคขอบคุณมากครับ
เนี่ยครับคือสิ่งที่ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ คืออารมณ์ของเกมก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าแบบ
เยี่ยมครับขอบคุณมาก
คือมันหลายๆอย่างครับตอนนี้ครับ เดือดไปหมดครับ โอ้เดี๋ยวดูครับ
ขออนุญาตนะครับคนนอก
เดี๋ยวดูว่าผู้ตัดสิน จะทำยังไงครับ
เราถ่ายทอดสดนะครับ ขออนุญาตดำเนินคดีนะครับถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ต้องลงมาเลยนะครับเป็นหลักฐานชัดเจนครับผม ขออนุญาตนะครับ
ถ่ายทีมตัวเองด้วย
ครับ หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันมันอาจจะเป็นกีฬากระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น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 ครับใจเย็น
โลโล1 2 3ขอประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับนะครับในกรณีเมื่อกี้นะครับผมในฐานะนะครับประธานจัดการแข่งขันนะครับ ขอประกาศให้ทราบว่านะครับ สนามที่1นะครับในรุ่นU15 ปีนะครับ ทีมหมอยาน้ำระดมพลนะครับ X บ้านหวยมารวยเอนะครับพบกับทีมท่าข้ามพิทยาคมนะครับ คู่นี้ไม่มีคำตัดสินนะครับ ยกเลิกเลยนะครับ แล้วนะครับ ให้คู่ U15 นะครับรุ่น15 ปีสนามที่2นะครับมาเป็นคู่ชิงแทนครับ
และลุยกันต่อครับสำหรับจังหวะนี้ครับนี่ก็ อะไรอยู่ที่เจ้าเคมออกมาที่ฮอลแล้วจังหวะนี้ไปแล้วเว้ยแล้วเอ้ยไม่เอา ไม่เอาเลย ไม่เอาเลย ไม่ได้ถอยเลยถอยเลยน้องถอยเลย ไม่เป็นไรถอยมาโอเคถอยมาครับตรงนี้ฮะ
จะมาอย่างไรเอาตีเข้าไปต่อยที่โบเซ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 ่ ยังดึงคลึง ไม่ให้ใครยังหาเต็มหาจังหวะยังหาจังหวะอยู่นะครับโบเซ่ลูกนี้นะใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ย พอก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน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 ไม่บอลอะไรเนี่ยเฮ้ย บอลก็จะกระสนุกสนุกหยุดเล่นหยุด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  หยุดเดี๋ยวนี้ พอก่อนพอก่อน บอลจะจบอยู่แล้วใจเย็นๆดิ พอแค่นี้พอแค่นี้คนนอกไม่ต้องเข้าออกมาเลยคนนอกออกมาเลย นักบอลก็แยกกันไปคนละข้าง นี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆเลยนะฮะ ใจเย็นๆใจเย็นๆกันเล่นบอลสนุกนะครับบอลจะจบกันอยู่แล้วนะฮะ ใจเย็นใจเย็น นะครับ ทุกคนรวบรวมสติแล้วกลับมาใหม่นะครับรวบรวมสติมาใหม่นะครับ
โดนตลับโดนตลับแล้วแม่ลูกนี้ค่อนข้างอันตรายฮะแบงโตต้าครับค่อนข้างอันตรายครับลูกนี้ ค่อนข้างอันตราย ค่อนข้างอันตรายฮะ ค่อนข้างอันตรายฮะลูกนี้ฮะ โอ้โห เหลืองฮะชักคู่แล้วแดงเลยฮะ โอ้โหฮะ พอแล้วเฟิร์สพอแล้วพอแล้วพอแล้ว แดงเหมือนกันครับแบงโตต้าครับมันค่อนข้างอันตรายครับลูกนี้โอเคขอบคุณมากครับ เฮ้ยเอางี้เอางี้เดี๋ยวเป่าจบเลยพอแล้วขี้เกียจดูแล้วไอ้สัส เป่าจบเลยเป่าจบเลย เป่าจบเป่าจบเป่าจบเดี๋ยวเป่าจบ โอเคโอเคพอพอพอโอเคครับโอ้ขอบคุณมาก โอเค พอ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 แล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อาจารย์ พอเฟิร์ส ไล่สดไหมไล่สดไหมไล่สดไหมไล่เลยไล่เลยไล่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 เลยไล่เลยซูมซูม น่าเกลียดน่าเกลียดครับน่าเกลียดน่าเกลียด น่าเกลียดครับน่าเกลียดมากครับน่าเกลียดมากเลยนะเฟิร์สน่าเกลียดน่าเกลียดเชิญนะเชิญเชิญออกเลยออกเลย ออกเชิญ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 นะโอเคโอเค น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด น่าเกลียดน่าเกลียด เชิญเชิญเชิญ แดงจังพอแล้วไม่เอาแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวฟังก่อน โอเค อธิบายนะ พูดมา
ของหาตะไคร้ตีก็ต้องป้องกันไว้ครับจะได้ไม่ได้สุดท้ายตัดมาตัวนี้สินไม่ว่าอะไรปั๊มมาอีกทีตรงนี้ยังได้อยู่ไหมไม่ได้แล้วครับ จังหวะก่อนหน้านี้เนี่ยรถชายก็ไม่ได้ฟาวล์ครับสุดท้ายมาเป็นร่างของหาตะไคร้ตีได้ฟาวล์เลยครับลูกนี้ ฟังเข้ามาตัวนี้โดนใบเหลืองด้วยเข้าน่าจะเข้าอันตรายไปหน่อยครับ ไอ้นะ ว่าอะไรนะ มันว่าอะไรใบแดงไปเลยถ้าทำยาบอกใบแดงไปเลยมันว่าอะไรนะ เป่าเลยนะ มึงเป็นเฮียอะไรอ่ะ
อย่า เฮ้ยอย่า เอาปล่อยเลยเอามึงเอาไปเลยปิดประตูปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย